ว่างงานเป็นจำนวนมากที่เมืองจีนรู้ไหมฮะเขาทำอะไร สมัครงานถูกครับใช่สมัครงานต้องสมัครอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับแต่อะไรรู้ไหมครับที่ตอนนี้เขาทำมากนั่นก็คือ ซื้อหวยครับเพราะว่าครึ่งปีที่ผ่านมาครับจีนเนี่ยมียอดขายลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งเนี่ยนะครับ 270,000 ล้านหยวนตัวเลขเนี้ยมันพุ่งขึ้นถึง 50.4%
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up นะครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dot นะครับว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Spotify Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดอะไรก็ตามทีนะครับที่ทำให้คุณไม่พลาดนะครับผมทุกความเคลื่อนไหวแล้วก็คอนเทนต์ดีๆจาก Sum Up แล้วก็ Connect the Dot นะฮะอย่ากดแบบนี้นะฮะกดอันนี้อย่างโอเคนะครับผมอ่ะวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของหวยครับผมแหมชีวิตคนเรามีความหวังทุกวันที่1และวันที่16ครับผมไม่แปลกครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นนะครับก็ตั้งหลาเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นหน่วยงานของรัฐด้วยการจะบอกให้เรานั้นไม่มีความหวังซะเลยมันก็คงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วปีหน้าครับปี 2017 มีความเป็นไปได้ว่าสำนักงานสลากนอกจากสลาก6ตัวที่เราซื้อแบบใบหรือว่าสลากดิจิตอลแล้วสำนักงานสลากกำลังจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตามมาครับอย่างเช่นหวย2ตัว3ตัวหรือว่าการซื้อหวยผ่านดิจิตอลได้มากขึ้นด้วยนะครับเอาละครับแต่วันนี้เรื่องที่เรานำมาพูดคุยนั้นนั่นเป็นเรื่องของประเทศจีนครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศจีนนั้นตอนนี้เนี่ยคนจีนเขาก็ชอบซื้อหวยเหมือนกันคุณผู้ชมดังนั้นถ้าใครบอกว่าโอ๊ยมีแต่คนไทยชอบซื้อหวยไม่จริงนะคุณผู้ชมฮะคนจีนก็ชอบซื้อหวยเหมือนกันในภาวะเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เราก็ทราบนะว่าเศรษฐกิจจีนว่าจะยังเติบโตอยู่แต่ก็มีปัญหาสะดุดด้วยหลายๆปัจจัยด้วยกัน GDP นะครับในไตรมาสแรกเนี่ยนะอยู่ที่ 2.2% และทางการเองก็คาดว่าน่าจะสามารถเติบโตได้ 5% เป็นอย่างต่ำ แม้ว่า 5% นี้ถ้าเราเทียบอย่างประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าสูงกว่าก็ตามทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตมากกว่านี้นะครับแต่ในเมื่อไตรมาส 2 ของปีนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตได้เพียง 0.8% เท่านั้นแม้ว่าจะมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ 0.5% และมีอัตราการเติบโตต่อปีเนี่ย 6.3% ซึ่งสูงกว่าในไตรมาสแรกที่ 4.5% แต่มันก็ยังต่ำกว่าคาดการณ์ครับที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 7.3% มันแสดงถึงอะไรแน่นอนครับยิ่งเป็นประเทศใหญ่อย่างประเทศจีนยิ่งเศรษฐกิจคุณโตน้อยลงเพราะเนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกในเวลานี้ มันก็มีผลต่อคนในประเทศ แล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจโลกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาจีนเองก็รับผลกระทบนะฮะจากเรื่องของโควิด -19 ด้วยเช่นกัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีจีนครับนายหลีเฉียงครับออกมาบอกว่าจีนเองก็ต้องมีความพยายามมากกว่านี้ ในการที่ทำให้เศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยสามารถเติบโตได้ถึง 5% แน่นอนครับนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆ ก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะสามารถขับเคลื่อนให้ตัวเลขเศรษฐกิจนี้ไปถึง 5% ได้ และแน่นอนครับเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจเอาละแม้ว่าจะเติบโต แต่จีนก็มีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะเวลาเศรษฐกิจถ้ามันไม่เติบโตอย่างเต็มที่ มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องทำอาชีพวิจัยฝุ่นนะ นั่นก็คือคนตกงานนั่นเอง และคนตกงานในกลุ่มที่เรากำลังจะพูดถึงนี้คือนักศึกษาจบใหม่ครับ มันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะคุณผู้ชมฮะจีนเองเขามีการสำรวจเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบว่ามีการว่างงานมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 20.4% ในเดือนเมษายน และก็สูงขึ้นอีกในเดือนพฤษภาคมคือ 20.8% ครับ แล้วเดือนมิถุนายนก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น 21.3% หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตัวเลขการว่างงานเนี่ยของจีนเนี่ยมันสูงขึ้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 นเรื่อยๆนั่นเอง แม้ว่าอัตราการว่างงานในภาพรวมเนี่ยถ้ารวมประชากรจีนทั้งหมดแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 5.2% แต่การที่คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ว่างงานขนาดนี้ค่อนข้างมากเนี่ยนะฮะก็น่าเป็นห่วงครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การพัฒนาประเทศด้วยนะครับผมข้อจำกัดในเรื่องของการรับนักศึกษาจบใหม่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย คือเด็กจบใหม่เนี่ยเอาล่ะก็ต้องยอมรับไม่มีประสบการณ์ความรู้ยังน้อยไม่ว่าจะปีปริญญาก็ตามที แต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมคืออะไรรู้ไหมฮะนั่นก็คือว่าด้วยความที่เศรษฐกิจของจีนในเวลานี้อย่างที่เราเห็นครับว่ามันมีสัญญาณของการชะลอตัว นอกจากนี้ครับดัชนีการจ้างงานของบัณฑิตวิทยาลัยธุรกิจเฉิงเจียง ลดลงจาก 64.6 ในเดือนเมษายน เหลืออยู่ที่ 54.2 ในเดือนมิถุนายนครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับก็บ่งชี้ว่าอัตราการว่างงานนี้จะลดลงในช่วงปลายปี หลังจากช่วงสำเร็จการศึกษาในหน้าร้อนนี้ครับ ในเมื่อเด็กจบใหม่ตอนนี้ว่างงานเป็นจำนวนมากที่เมืองจีนรู้ไหมฮะเขาทำอะไร สมัครงานถูกครับ ใช่สมัครงานต้องสมัครอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่อะไรรู้ไหมครับที่ตอนนี้เขาทำมาก นั่นก็คือ ซื้อหวยครับ เพราะว่าครึ่งปีที่ผ่านมาครับ จีนเนี่ยมียอดขายลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งเนี่ยนะครับ 270,000 ล้านหยวน ตัวเลขเนี้ยมันพุ่งขึ้นถึง 50.4% สูงมากเกิน 50% และนี่คือตัวเลขของการจำหน่ายสลากที่สูงสุดในรอบ 10 ปี ของการจำหน่ายหวยของจีน ซึ่งจากสถิติพบว่าผู้ซื้อเนี่ยนะครับ 47.9% วัยหนุ่มสาววัยทำงานเลยคุณผู้ชมฮะ 18 ถึง 30 ปี และเขาบอกว่ายอดขายหวยของจีนตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายหวยสวัสดิการรัฐหวยกีฬาเนี่ยก็เพิ่มขึ้น เพราะว่านอกเหนือจากอยากเสี่ยงโชคอยากจะรวยแล้วเนี่ยนะฮะคงไม่มีใครปฏิเสธหรอก อีกเรื่องหนึ่งคือก็ในเมื่อตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจของจีนมันไม่แน่นอนไงฮะงานก็หายากเงินก็หายากถ้าถูกหวยขึ้นมาจริงๆแม่ มันก็ดีไม่น้อยถูกไหมฮะหลายล้านหยวนเหมือนกันอย่างเช่นสื่อของจีนครับผู้ชมเขามีการไปสัมภาษณ์ content marketing หญิงวัย 28 ปีรายหนึ่งนะที่กล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ขณะที่กำลังซื้อหวยว่าทำงานได้เงินล้านก็ไม่ดีเท่ากับถูกหวยล้านหนึ่ง คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมกับประโยคนี้โดยนักวิเคราะห์เศรษฐกิจก็ชี้ว่าผู้คนนะโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวเนี่ยคาดหวังจะรวยข้ามคืนด้วยเงินทุนเพียงน้อยนิดซึ่งก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับสภาพเศรษฐกิจและก็อัตราการว่างงานนะครับดังนั้นเมื่อหนุ่มสาวเหล่านี้ไม่มีงานทำก็หันไปหาลอตเตอรี่แทนครับอีกเรื่องหนึ่งที่คนจีนก็นิยมเป็นอย่างมากก็คือ การไปขอพรนะคุณผู้ชมเองผมก็เชื่อว่าหลายท่านไปเที่ยวเมืองจีนมีโอกาสไปต่างประเทศโดยเฉพาะในจีนฮ่องกงเนี่ยคุณผู้ชมประเทศจีนเขามีหุ้นวัดจีนด้วยนะ ในเมืองไทยเนี่ย วัดจะเข้าตลาดทรัพย์ไม่ได้ฮะแต่จีนเนี่ยวัดเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนื่องจากว่าคนจีนเนี่ยนิยมไปไหว้พระขอโชคขอลาภกันมากนะครับควบคู่กับการเล่นหวยบริษัทเอ้อเหมยซานทัวริซึมฮะเป็นผู้ดำเนินการแหล่งท่องเที่ยวเอ้อเหมยแล้วก็บริษัทอันฮุยจิวหัวซานทัวริซึมเดเวล็อปเมนต์นะเป็นผู้ดำเนินการภูเขาจิ๋วหัวซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาสองบริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ปรากฏว่า2บริษัทนี้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้น 10% ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตรงข้ามกับการเสี่ยงโชคครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าการลงทุนในช่วงนี้ของลงทุนจีนดูจะมีทางเสี่ยงที่น้อยลงเมื่อการลงทุนภาคเอกชนก็หดตัวลง 0.2% ในไตรมาสที่ผ่านมาส่วนการลงทุนในหน่วยงานภาครัฐเพิ่มขึ้น 8.1% จากความไม่เชื่อมั่นในธุรกิจหลายอย่างโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในขาลงมาอย่างยาวนานแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะในช่วงที่เราทำ Sum Up ในตอนนี้เนี่ยเอเวอร์กรีนซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกแล้วก็อันดับใหญ่ของจีนเนี่ยนะก็อยู่ในภาวะที่มีการยื่นขอล้มละลายเพื่อฟื้นฟูกิจการอีกด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับมันเลยมีสุภาษิตที่คนชอบพูดกันครับบอกว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะแต่ว่าคนจีนเนี่ยลอตเตอรี่มันเป็นความหวังของพวกเขาและนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงความพยายามเอาตัวรอดท่ามกลางเศรษฐกิจจีนที่สั่นคลอนดังนั้น เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื้อหวยให้เราเนี่ยถูกมีโชคมีลาภเผื่อจะถูกรางวัลใหญ่ด้วยเนี่ยนะครับผมปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งจีนเองนอกเหนือจากการมีหวยต่างๆแล้วเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนจีนเคยมีหวยที่เป็นลักษณะหวยขูดท้ายใบเสร็จฮะที่ซื้อสินค้ากับบริการที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยก็จะได้ลุ้นในใบเสร็จต่างๆด้วยเนี่ยนะครับวิธีการนี้ก็เป็นการดึงพ่อค้าแม่ขายในมณฑลต่างๆของจีนเข้าสู่ระบบภาษีด้วยก่อนที่จะยกเลิกในเวลาต่อมานี่ก็เป็นสิ่งที่เรานำมาเล่ากันครับเราก็ให้คุณผู้ชมได้ไปดูที่จีนกันบ้างนะว่าคนเราอ่ะคุณผู้ชมมันก็ต้องมีความหวังความฝันถูกไหมฮะและมันก็เป็นการสะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจด้วยว่ายิ่งภาวะเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงไม่แน่นอนที่พึ่งทางใจหรืออะไรที่ทำให้เรารวยได้เร็วมันเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของคนแล้วไม่แปลกครับคุณผู้ชมครับที่เมืองไทยเราคนไปไหว้พระสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแม้แต่การพนันมันถึงเฟื่องฟู ทำอย่างไรที่จะทำให้คนมันมีความหวังว่าเศรษฐกิจจะดี ถ้าเราสามารถทำงานหากินได้โดยสุจริต เพราะไม่อย่างนั้นขณะนี้เราทำงานแล้วชักหน้าไม่ถึงหลังหนี้สินมันพะรุงพะรังไปหมดจนกระทั่งหนี้ครัวเรือนมันสูงถึง 90% ของ GDP สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับจะทำอย่างไรที่จะสามารถทำให้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และนี่คือ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมติดตาม Sum Up ได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dots นะครับในทุกช่องทางของเราอย่าลืมติดตามกันได้นะครับและเร็วนี้นะครับ Sum Up รวมถึง Connect the Dots เราจะมีการปรับเปลี่ยนนะทั้งรูปแบบรายการแล้วก็เนื้อหาใหม่ๆด้วยนะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะหรือว่ากดที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามจาก Sum Up แล้วก็ Connect the Dots นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ